เรื่องที่ 13 ประเทศไทย เมืองน่าอยู่ อนุบาล2เล่ม1
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
เด็กๆเข้าแถวร้องเพลงชาติไทยอยู่กลางสนาม หลังจากที่เด็กทำกิจกรรมหน้าเสาธงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆเข้าห้องนั่งประจำที่ตนเองอย่างเรียบร้อย และทำความเคารพคุณครู คุณครูถามเด็กๆว่า เมื่อเช้าก่อนเข้าห้องเรียน เด็กๆทำอะไรกันมาคะ
ร้องเพลงชาติไทยครับ
น้องเต้ตอบ
น้องเต้สงสัยว่าธงชาติไทยของประเทศไทยทำไมจึงมีอยู่แค่3สีครับ และไม่เหมือนกับประเทศอื่นด้วย
สีของธงชาติแต่ละสีมีความหมายแตกต่างกันออกไปจ้า สีแดงหมายถึงชาติ ก็คือชาติไทยหรือประเทศไทยของเรานี่เอง สีขาวหมายถึงศาสนา โดยส่วนใหญ่คนไทยนับถือศาสนาพุทธ และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทย ซึ่งก็คือในหลวงของเรานั่นเองค่ะ คุณครูตอบ
แล้วประเทศไทยตั้งอยู่ที่ไหนคะคุณครู
หนูมาลีถาม ประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปเอเชียค่ะ แบ่งออกเป็น6ภาค ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก และภาคใต้ คุณครูตอบ
ภาษาที่เราใช้พูดคุยหรือสื่อสารกัน ส่วนใหญ่ก็คือภาษาไทยใช่ไหมคะคุณครู
หนูมาลีถามอีก ใช่จ้ะ ประเทศไทยของเรามีภาษาไทยเป็นภาษากลาง ใช้ในการพูดติดต่อสื่อสารกัน และในแต่ละภาคยังมีภาษาท้องถิ่นอีกนะคะ เช่น ภาษาเหนือ ภาษาถิ่นเรียกว่า ภาษาถิ่นพายัพ หรือภาษาล้านนา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาษาถิ่นเรียกว่า ภาษาอีสาน หรือภาษาลาวภาคใต้ ภาษาถิ่นเรียกว่า ภาษาปักใต้ คุณครูตอบหนูมาลี
โอ้โห ทำไมภาษาถิ่นเยอะแยะจังคะ หนูมาลีอยากพูดภาษาถิ่นให้ได้ทุกภาคเลยค่ะ
นอกจากภาษาถิ่นของไทยแล้ว เรายังมีอะไรที่แสดงถึงความเป็นไทยบ้างคะเด็กๆ
ที่บ้านคุณยายของน้องฟ้าขายขนมไทยด้วยค่ะ
น้องฟ้าเล่าให้เพื่อนๆฟัง มีขนมอะไรบ้างคะ คุณครูถาม
มีขนมทองหยิบ ทองหยอด และฝอยทองค่ะ
น้องฟ้าตอบ
เพื่อนๆอยากไปทานขนมที่บ้านของคุณยายของน้องฟ้าไหมคะ น้องฟ้าจะได้ให้คุณยายสอนทำขนมด้วยค่ะ
เด็กๆอยากไปไหมคะ คุณครูถาม
อยากไปครับ อยากไปค่ะ
เด็กๆในห้องตอบเสียงดัง เอาไว้คุณครูหาวันว่าง พาพวกเราไปเรียนทำขนมกันที่บ้านคุณยายของน้องฟ้ากันนะคะ คุณครูบอก คราวนี้เรามาดูการสร้างบ้านไทยสี่ภาคกันดีกว่า ว่าคนไทยของเราสร้างที่อยู่อาศัยแบบไหนกันบ้าง เด็กๆมานั่งรวมกันตรงหน้าคอมพิวเตอร์เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดอินเทอร์เน็ตให้ดูบ้านไทยสี่ภาคไปพร้อมๆกัน ภาคเหนือนิยมสร้างเป็นเรือนแฝด ภาคกลางเป็นเรือนชั้นเดียวแบบเรียบง่าย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เสายกพื้นสูง หลังคาใช้วัสดุในท้องถิ่น คือมุงด้วยหญ้าหรือสังกะสี ภาคใต้เป็นเรือนไม้ยกพื้นสูง และเป็นเรือนแฝด สามารถต่อขยายไปได้ตามลักษณะของครอบครัว มีชานเชื่อมต่อกัน ข้างฝาใช้ไม้กระดานหรือไม้ไผ่สานมุงหลังคา ด้วยวัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น
น่าอยู่ทั้งนั้นเลยนะครับคุณครู
น้องเต้พูด บ้านไทยที่ครูเปิดให้ดู เขาเรียกกันว่า บ้านไทยสี่ภาคจ้ะ คุณครูบอก
บ้านไทยสี่ภาค
เด็กๆพูดขึ้นพร้อมกัน และหันไปคุยกันว่า โตขึ้นจะสร้างบ้านแบบไหนกันดี โดยมีคุณครูยืนยิ้มให้กับลูกศิษย์ตัวเล็กๆ